โอเคครับ เกมนี้มีชื่อว่า Silent Mansion นะครับ ก็อยู่กับผม pikoro เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาเล่นเกมแบบแนว Horror ใน Roblox นะครับ อ่ะ ก็เหมือนเดิมครับ พยายามตัดให้น้อยลง เพิ่มฉากเลยเยอะๆ ให้เน้นไปที่เกมมากกว่า โอเคครับ ไป
Once this mansion was a place of joy and light.
ครั้งหนึ่งมีแมนชั่นที่แบบ
Its halls echoed with laughter.
สนุก แล้วก็เฮฮา
Its rooms were filled with warmth. But one fateful night,
เต็มไปด้วยเสียง หัวเราะอะไรต่างๆ แต่มี คืนหนึ่ง
darkness took everything. A mistake was made,
ที่ความมืดได้เอาทุกอย่างไป
greed took rot, and a curse was born,
ความผิดพลาด คำสาป
binding its spirits to eternal torment.
นะฮะ
Legends speak of a creature born from the curse roaming these halls, an entity of rage guarding the past's darkest secrets.
อือฮึ
The curse can only be broken through forbidden rituals hidden in ancient books scattered across the mansion. Now, you are the chosen one, drawn here to uncover the truth and face the darkness.
โอเค เราเป็น คนผู้ถูกเลือก ที่จะหาความจริง แล้ว เผชิญหน้าความ
Will you break the curse or become another shadow in these halls?
มืด ถ้า เราทำลายคำสาปได้
The choice is yours.
อ่าฮะ
<laughs>
หรือว่าจะเป็น อ่า เงามืดในหอสักแห่งหนึ่ง ซึ่งเราเป็นคนที่ต้องเลือก โอเค ถนนนี้แม่งทำให้ฉันกลัวว่ะ โอเค ตัวเราบอกอย่างนี้นะ โอเค ซึ่งรถลอยนะ เอาล่ะ มุมมองที่หนึ่ง จอโยกไปโยกมา เอาละ ได้เวลาหยิบไฟฉายของเรากัน คลิกขวาเพื่อเปิดไฟฉาย อ๋อ กดชิปเพื่อย่อ เพื่อย่องเบา อืม อืม กด C Control เพื่อย่อ โอเคครับ Slow movement noise can trigger any abilities they are certain to survive. Switch shift to also กดตัวชิปเพื่อเดินช้าๆ เมื่อเจอแหล่งน้ำ เจอนก โอเคครับ ใช่หรือเปล่า อะไรอะ เสียงอะไรอะ ใช่หรือเปล่า ผีหรือเปล่า เอ๊ะ อะไรอะ เอาต้นไม้หลอน อะไร โอ้โห พี เอ็น จี อ๋อ เฮ้ย อืม นกเวยเอ้ยสายย่องตั้งนาน ไหนเสียงใครย่องตามเลย เฮ้ย อะไร ก็โหมดปีศาจสามารถทำลายได้ สามร้อยห้าสิบเก้าบาทแมวแพง อืม เชี่ยโคตรสวยอ่ะ โอเคโอเคไปไปเข้าหน่อย ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีครับอ้าว เฮ้ย เย้ย โอ้ยเหมือนเราเข้ามาข้างในแล้ว You see that? เห็นมันใช่ไหม อะไรเห็นอะไรก็ไฟดับปกติ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น นั่นสิ
Welcome, mortals.
ยินดีต้อนรับ
You've dared to enter our domain. But now,
นายกล้าว่าที่เข้ามาใน
there's no turning back.
โดเมนของฉันซึ่งมันจะมีทางกลับไปแล้ว
The darkness that surrounds you
ค วาม มืด ได้อยู่
is just the beginning.
รอบๆตัวแก และซึ่ง
This mansion is alive, feeding off your fear.
มันเพิ่ง เริ่มต้นเท่านั้น แมนชั่นนี้มันมีชีวิต
You can't escape.
ทำให้นายกลัว นายไม่สามารถออกไปได้
Not now, not ever.
ยังไม่ใช่ตอนนี้แล้วก็ไม่ใช่ ตลอดไป
Your fate is sealed. The more you struggle, the worse it gets.
ตอนนี้ นายถูก กักขัง
You're one of us now.
นายคือหนึ่งเดียวพวกเราแล้ว เฮ้ย Find the Find and press the curse candle โอเค เราอยู่กับแผนดีกว่า เราต้องไปหา candle ไป กด E เฮ้ย อ๋ออ๋อต้องรีบเหรอ ต้องรีบเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า ตัวอะไรมา อยู่นู่น อืม อืมอืม โอเค มีบางอย่างอยู่ที่นี่ Read the journal journal ฮะอีหยังอ๋อเนี่ย You survivor the ghost คุณ Generate with pen โอเคเรารอดจากผีได้แล้ว แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ มันเพิ่งเริ่มต้น เราต้องทำลายคำสาปของสถานที่แห่งนี้ Is hiding room at the store side of bedroom มีห้อง ที่ซ่อนอยู่บนข้างบนห้องนอน อะไรสักอย่าง โอเค อุ้ย บอย โอเค ไป ประตูปิด กุญแจซ่อนได้ โอเค อืม Find the key or first about the key. โอเค ให้อ๋อ เฮ้ย เมื่อกี้ทีโพสใส่เกิดกูไอ้เหี้ย I hear the melody ฉันได้ยินเสียงเมโลดี้ มาจากพวกมัน มันคือทางเดียวที่ฉันจะได้หากุญแจ ต้องเปิดประตูคำสาปมัน นี่เอ่อ door of curse world ประตูแห่งโลกแห่งคำสาป ซึ่งเล่นไปด้วย เสียงเพลงแห่งสวงสวรรค์อะไรสักอย่างเออ I hiding it into the bed โอเคซ่อนอยู่ในห้องน้ำ นะข้างล่างไปไปเลย โอ้ยมันทีโพสใส่กูแล้ว ฮะ ไม่เห็น อ้าว โอ้ ไม่เก็บตัวนี้เลย เอ๊ะ เอ๊ะมีฐานตรงนี้ <coughs> กด F ซ่อนอะไรอยู่อ่ะ Get the hat ซ่อน F อ๋อ กดเล่นก่อนเนาะ F อันนี้คือเพลงแห่ง อ๋อ ทำเล่นเสียงเพลงไอ้นี่ อะไรคำสาป F F ก็ F F เหมือนกันนี่ F โอเคครับ ก็พอดีอะ ไหนเล่นต่อก็ได้ อืม นี่คืออะไรกุญแจ ขึ้นข้างบน <coughs> Hurry up, we should unlock the door. เฮ้ย สวัสดีครับ เอ้ย teddy bear ปิดประตูเลยได้ดี Check the music box. This is the handle of the close door. เราต้องอ่านไอ้น่ะไอ้ที่มันมันหมุนหมุนอะ He is your best friend. Hunt experience. เออ อย่า กดอีซ่อน เอา มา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  ซ่อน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 แอบแอบแอบ มีแน่แน่ นั่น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  <coughs> ไม่กูแอบแล้วมึงเห็นไม่เห็นกูหรอก อ้าวอยู่นี่เหรอ อ๋อไม่ใช่ You can see me. Because I'm George. มันอยู่นั่นนะ New object. Lead the natural in the room. อ๋ออยู่นี่เหรอ เอายาไปด้วย โอ้มารยาทดีเว้ย แปลกๆ Reborn we need you อ่าฮะ อ่าถ้ามีใครบางคนอ่านนี่ฉันซึ่งใช่ฉันพลาดเอาล่ะมันขึ้นอยู่กับแกนะว่าแกทำยังไงซึ่ง มันมีสามหนังสือที่ซ่อนอยู่ใน ที่แห่งนี้ ฉันเจอแล้วหนึ่งอันซึ่งมันโคตรไกลเลยแม่งอยู่ในห้องออฟฟิศของฉันที่ไหนสักอย่างที่มันโคตร safe ครับผม ออฟฟิศอยู่ไหน หายไปออฟฟิศแล้วออฟฟิศอยู่ไหนนั่นไหนคืออะไรหมายความว่าไง เปิดประตูไปจ้าเอ๋ We need to find some โอ้ย โอแมน Corridor in แน่นเฮ้ย เก็บเอาซ่อน The keep uh to keep the office safe I had the keys in this box อุ้ย ใจเย็นผู้บ่าว อ้าวอ้าวอ้าว ว้าว เท่ยังเลยพี่ เท่อะพี่ พี่เท่เกิน ปิดประตูดีกว่า โอเค แล้วไงต่อ The secret hidden is the corner of the right heading use the power of the camera หันกล้อง กล้อง This is my feeling Red blue green หน้าเล็บมันอยู่ไหนวะ โอ้โห ห้องอื่น ใช่ไหมขึ้นได้ปะเนี่ย ว้ายขึ้นไม่ได้ มันขึ้นมาได้มันขึ้นมาได้ โซนดีเฮีย โอ้ยรู้แล้ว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 มันอยู่ข้างล่างโอเคเราลงข้างล่าง แห้งเสือกเข้าอีก อ่าอ่าอ่า ยังไงเฮีย เดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัด จริงหรือเปล่าเฮีย ใช่เปล่าเฮียใช่เปล่าเออ ยังไม่มี เดี๋ยวรอบหน้ามาแก้ตัวได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ ถ้าอยากเล่นเกมนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมขอทิ้งไว้ตอนแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมมาเล่นใหม่ แก้มือใหม่ รอบหน้า สวัสดีครับ